สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่ในช่อง Monitor Card Shop นะครับ แล้วก็พบกับช่วง Monitor Card Fight โดยวันนี้นะครับผมPJ ครับแล้วก็
หู
ครับ ก็เดี๋ยวผมนะครับจะเล่น clan BangDream นะครับ ส่วนพี่อู๋เนี่ยจะเล่นเป็นโกพาลาดินนะครับ จะเป็นยังไงก็ รอดูได้เลยครับมา
โอเค
โอเคมาก่อนเริ่มก่อน ชึบ
สอง
โอเคเริ่มก่อน ชึบชึบ ไม่เปลี่ยนแล้วกัน
เปลี่ยนหนึ่ง
มา ผมเริ่มก่อนก็เดินจั่ว ไล่จั่วผ่านเลย
เริ่มหลังจั่ว ไลท์ดินเดนตัวเริ่มจั่วหนึ่งควิกชิล นี่ละกันควิกชิล
โอเค มาเลย
อันนี้สายอะไรนะ
อันนี้ Roselia
Roselia โอเค7,000วันเลยเจอเข้า
โอเคเจอเข้า
เกียร์สองวันเดอร์
เข้าเดินจั่ว ไลท์สกิลมาลงวันโซชาสองใบ
โอเค
ติด Roselia ได้จั่วโอเคติดได้จั่วหนึ่ง เล่นยังไงต่อ ปุ๊บ อ่ะหมื่นวันการ
หมื่นวันการ คิดเฟรส ไม่การเข้าเลย
ได้เช็คไม่มีอะไร
หนึ่งดัน
จบเธอ
บอลเอเซล ท่านจั่ว ไลท์วันเดอร์เอเซล คอฮูเอลลงหลังแวนเทควันเดอร์โซบ้านหนึ่ง ดีไทฮูเอล
โอเค
จำไลท์เป็นบอลเอเซล
โอ้ยกระโดด
ได้ Excel 2 1ได้จั่วหนึ่งจาก Excel โอเค
โอเค
เทค วันชื่ออะไรนะเลเวนแฮร์เดี๋ยว
เลเวนแฮร์
Excel 2 Excel 2จั่วหนึ่ง คอซักกมอเทคซักกมอโซบัสหนึ่ง จั่วหนึ่งคอมือได้หนึ่งใบ คอแพติน่าลง Excel
ถ้าสมมติว่าจะถ่ายคลิปญี่ปุ่นก็เอาของใหม่ทั้งสองสายไปถ่ายแล้ว
เร็วพลัง van Battle
มันก็ของเก่าถ่ายของใหม่ถึงจะ
17 Vanguard
17 Vanguard รับเลย ดูพลัง
พลัง Vanguard โอเค20 van
20 van อันนี้20เท่า สองได้35
โอเค twin drive
เฮ้ย
เช็ค trigger แป๊บ
โอเค
ให้ Accel หมดเลย
อือฮึ
หนึ่งคิ second check ฮิวให้ Accel หมดเลย17
โอเค
27 37 2คิ
PG เลย ทิ้งมือหนึ่ง
ผ่านเลย
เขาจันจัว ปึ๊บไลท์
โอเค
อ่ะฟอร์ทู
ฟอร์สองที่ช่อง van โอเค
สกิลวันกาคาร์บัสหนึ่ง
โอเค
เล่นเพลงเสิร์ชจากกอง
เอาเลย
ชึบชึบ ชึบไฟเบิร์ด
มันดีมาก
อ่ะ
โอเค
ผ่านเลยครับ
ตอนนี้ลุกได้เนาะ
ใช่แล้วมีโซ่สี่ใบ
โอเค
ปึ๊บลงสกิลโซชั่นหนึ่ง
โอเค
ที่หนึ่งตัวในบอร์ดที่ไม่ใช่ตัวเองบวก5,000เก็บไว้เลย
โอเค
วันตี28,000 2คลิ
พลังเป็นเท่าไหร่บ้าง
อันนี้จะเป็น15,000อันนี้หมื่นเดียว
15,000กับหมื่นเดียว van ไม่การ์ดเข้าเลย
สองทีนะ โอเค เฟิร์สเซคันดอ พลังคนนี้จวนหนึ่ง
จะเป็น25กับ10,000
อ่ะใช่
2 damage draw trigger จั่วหนึ่ง บวกหมื่นได้หนึ่งตัว25กับ10,000ให้ Accel
อือฮึ
Accel
โอเค
dam ที่สอง
ฮิวได้
โชว์ทิกเลย
โอ้ย พลังไหนฮะ
Accel
โอเค ตีเสร็จสกิลครับ ออเดอร์สุบัสสี่ ทิ้งมือหนึ่งใบ ทิ้งเพลง ลุกตัวเองได้ลบหนึ่ง
โอเค
มันเป็นตัว
วันตี้282คลิ
ไม่การ์ดเข้าเลย
ไลเช็คไม่มีอะไร
2 dam ไม่มี ไม่มี
โอเค อันนี้25,000วันการ์ดทีเดียว
25,000ที่ Vanguard
25,000
1 damage
จบเตือนครับ
โอเค Stand and draw คิดสักครู่ เมื่อกี่ใบ
มือตอนนี้มี6
6ใบ โอเค ไลบอลเอเซล เอ็กเซล2โจหนึ่ง โอเค คอสักกมอ เทคสักกมอโซบัสหนึ่ง โซตัวเริ่มเลย โจการ์ดหนึ่งใบคอมือได้ใบหนึ่ง คอวันเดอร์เทควันเดอร์ลากมือได้ใบหนึ่ง โอเอล โอเคเริ่มแบทเทิล17วันการ์ดขอ5,000
เสร็จ skill อีทายเข้าสู่
โอเค17วันการ์ดขออีก5,000
รับเลยไม่เป็นไร
17วันการ์ดขอ5,000
เสร็จ
20วันการ์ดไม่กดเทค
20มันกะไม่กด skill เข้าเลยครับ
ทวินได้ คีพลัง
โอเค
น่าจะหนึ่ง พลัง
damage check เยี่ยวมัน ไม่มีอะไร
37,000ที่วันการ์ด
38,000
พาเลอร์
โอเค เขาเดินจัว ไลท์ฟอร์ทู ลงครับเปิด5
โอเค
เปิด ไม่เจออะไร
โอเค
ชึบ คาร์บ้านหนึ่งเล่นเพลงจากหลุม
โอเค อืม
ลงครับโซชาร์จหนึ่ง
โอเค
จิ้มตัวนี้บวก5,000
โอเค
ไม่ได้หมด ชึบ แล้วก็ skill คนนี้ถ้าเกิดใน turn นี้มีการเล่นเพลง
อืม
Roselia บวก5,000เป็น60,000
โอเค
battle อันนี้ตีข้างเลย
ตีเป็นวันเดอร์เนาะ
ขอ5,000
5,000
วันตี28,000 2คลิก
อันนี้จะเป็น 42,000 2ได้
42 โอเค twin ได้ครับ heal trigger heal ได้
อืม
ลังให้ ข้างแล้วกัน
โอเค
skill ครับ soul blast 4ทิ้งมือหนึ่งใบทิ้งเกรด2
อืม
stand ได้ลด1
โอเค
2 8 2คลิ
มิด
โอเค ฮิวครับฮิวได้ไม่เป็นไร
โอเค
60,000คนละหนึ่งเดียว อันนี้จะตีอยู่ที่ 40,000 48,000 Vanguard ครับ2คริ
สองได้ ไม่มี ไม่มี
โอเคตีเสร็จเข้า soul จั่วก่อนครับ
โอเค มือเป็น5เนาะ
ครับผม
โอเค stand and draw
ลืมไม่เป็นไร
ไลท์แพติน่า Excel 2จั่วหนึ่ง โอเคกด skill แพติน่าหนึ่งเขาหนึ่ง counter blast มีเกรด3ใน soul 2ใบขึ้นไป turn นี้จะเปลี่ยน ได้เช็คสองได้เช็คทั้งสองครั้งเลย
Wow.
โอเค คิดแป๊บ เริ่ม battle 17ที่ vanguard
เซฟครับเข้า soul
โอเค 17ที่ vanguard
17,000 Vanguard no guard ครับ คีออวันเลย
คีพลังให้ vanguard โอเค 20,000ที่ vanguard
20,000เรียงกองเรียงได้อ่ะ 43,000จะเป็นมิดเลย
มิดเลย ใช่ heal trigger โอเค ได้เช็คครั้งที่หนึ่ง ดูมือแป๊บ คิดแบบ คนนี้ข้อ ไม่กด skill ได้ครั้งที่second check ปึ๊บ ลงเป็นช่องนี้ แล้วก็ได้เช็คเป็น heal trigger
อยู่ได้
heal ได้ บวกหมื่นได้หนึ่งตัว 17 พลังให้คนนี้ ปึ๊บ 27 vanguard ขอ 5,000
5,000 5,000
โอเค ผ่านเลย
เขาเดินจบ ได้เลย บอส2ปุ๊บ skill van ครับคาร์วันหนึ่งเล่นเพลงจัดก่อน
โอเค โอเค
วันตีเลย282คลิก
28,000 2 cri ที่ vanguard คิดสักครู่ค่าเท่าไหร่
16,000 20,000 21,000มันค่ะ
21,000 โอเค
21,000
van ให้ 40,000 เป็น 52 มิดเลย
52 โอเค twin drive ครับ first check second check ไม่มี trigger
โอเค
skill ครับ soul blast 4ทิ้งมือหนึ่งใบ
อืม
สแตน282คลิ
ข้าง 21 เท่าเดิมเนาะ
อือฮึ
ให้เป็น PG ทิ้งมือ1ใบ
ไม่ใช่ครับลงมาข้างจุด
โอเค มือเป็นเท่าไหร่เอ่ย
คือตอนนี้เป็น5
5โอเค
31วันครับ
31ที่ Vanguard ให้20,000
2คลิ โอเคผ่านเลย
Stand and draw ไล่เลเวล1 Accel 2โจหนึ่ง ใน soul มีบรอนเอเซลกดเทคได้ โอเค เริ่ม battle คนนี้ตีก่อน 17 ที่ Vanguard ขอ 5,000
17วันการขอ5,000รับเลย
อยู่พลังที่ Vanguard โอเค
โอ้จริงๆ
โอเค มือตอนนี้เหลือ4ใบโอเค skill ของโฮยิว1 counter blast เอาตัวเองเข้า soul จั่วการ์ดได้1ใบ call มือได้1ใบ call ซักโมลงช่องนี้ skill ของซักโม soul blast 1จั่วการ์ด1ใบ call มือได้1ใบ คิดสักครู่ ไปเลยแล้วกัน call เบอร์แมน skill ของเบอร์แมน
โอเค
ทิ้งมือหนึ่งเรียกกาเลตใน deck ได้ตัวหนึ่ง กาเลต มือเป็นเท่าไหร่นะ
ตอนนี้มือมี5
5ใบโอเค สักครู่นะ ลงช่องนี้ โอเค เทคการเลตลงมาจาก skill 1 counter blast บวกหมื่น
อือฮึ
โอเค battle ต่อ เลเวนแฮร์บูตี้35,000 2 ขี
ทำ PG เนาะ
ใช่แล้ว
35,000 43,000 53,000
โอเค
อันนี้เท่าไหร่นะ35,000
35,000 2ขีดใช่แล้ว
อันนี้ก็2ได้เหมือนกันป่ะ43,000 48,000
แบบนึงนะ23 43
48
48 ใช่2 ได้
2ได้ อ่ะ 2ได้เลย
twin ได้ ไม่มี โอเค ข้าง 23,000 vanguard ขอ 15,000 ขอ 5,000
23,000การของ5,000รับเลย ไม่มีอะไร
ผ่านเลย
ชึบก็เดินจั่ว มีกี่ใบครับ
มือแค่5ใบ
โอเค เปิด5ไม่เจอ
Nope.
ลงครับเปิด7
โอเค
3 4 5 6 7ทิ้งมือหนึ่ง skill คาร์บันหนึ่ง
โอเค
เล่นเพลง
มือเหลือเท่าไหร่
มือเหลือใบเดียว
โอเค
skill ครับโจหนึ่ง
โอเค
จิ้ม2ตัวในบอร์ดบวก5,000
โอเค เลือกเลย
เอาเป็น18 26 26 36 8 20
โอเค ขอพลังแต่ละเลนหน่อย
อันนี้จะเป็น21 26แล้วก็28
โอเค21กับ26โอเค 21มี3 wave เนาะ
ใช่ใช่ใช่
โอเค Intercept
28,000
การให้ PG
ไม่มี
ให้15,000
โอเคไป
แอนดรอ ไม่กด text battle
อือฮึ
14 van
รับเลยครับ เอื้อตายไป ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคู่ระหว่าง BangDream กับโกพาลาดิน ฝ่ายที่ชนะเป็นโกพาลาดินนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Monitor Card Shop ด้วยนะครับ รอติดตามคลิปใหม่ๆได้เลยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ